โรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ สามเก้าเก้า หมู่ หก ตำบลท่าคอย อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี บนเนื้อที่ สิบ ไร่ แปดสิบแปด ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยมีนางรัตนามณฑลเพชร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลงานความสำเร็จ โรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ ได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ และมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีทุกมาตรฐาน โรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สี่ ดาว โรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ ได้รับโล่โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ แปด โรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และผ่านเกณฑ์ในระดับดี โรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ ได้ส่งวิดีโอการรณรงค์การจัดการขยะในหน่วยงาน ด้านการสร้างจิตสำนึก ความรู้ในการผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ได้รับรางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลงานความสำเร็จเหล่านี้จะเกิดขึ้นให้เห็นผลเป็นเชิงประจักษ์มิได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยโรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ ได้ดำเนินงานโดยยึดหลักศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งเป็นหลักของโครงการโรงเรียนแห่งความสุข มีการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพ สี่ มาตรฐาน ดังนี้ หนึ่ง ด้านกายภาพ โรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ มีห้องเรียนที่มีความสะอาดเรียบร้อย มีการจัดตกแต่งอย่างสวยงาม จัดวางวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า และเดินสายไฟได้อย่างมาตรฐานทุกห้องเรียน ภายนอกห้องเรียน ห้องน้ำโรงเรียนได้รับงบประมาณสนับสนุนภายนอก ในการจัดทำห้องน้ำ ทำให้นักเรียนมีห้องน้ำที่สะอาด ไม่มีกลิ่น สีสันสวยงาม มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทสะดวก และมีความมั่นคงแข็งแรง มีห้องพยาบาล ห้องสมุด โรงอาหาร สนามเด็กเล่น สนามกีฬาที่มีความสะอาด จัดตกแต่งอย่างสวยงามและแข็งแรงมั่นคง นอกจากนี้ยังมีภูมิทัศน์และแหล่งเรียนรู้ภายนอกที่สะอาดปลอดจากขยะ สวยงามและปลอดภัย สอง ด้านครู คณะครูโรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมกับทุกกิจกรรม ทั้งภายในห้องเรียน และการเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน โดยใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียน เน้นให้ผู้เรียนกล้าคิด กล้าแสดงออก และมีความสุขกับการเรียน ในเรื่องบุคลิกภาพ โรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดี มีท่านผู้อำนวยการที่เป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้คณะครูทุกท่าน แต่งกายเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบ มีกิริยามารยาท สุภาพอ่อนน้อม รู้จักกาลเทศะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ประพฤติปฏิบัติตนเหมาะสมตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ตลอดจนผู้มาติดต่อราชการได้ ในด้านการพัฒนาตนเองของครู คณะครูโรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน ใฝ่ศึกษาตลอดเวลา และเมื่อได้รับการพัฒนาแล้ว ได้มีการนำผลการพัฒนาไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ และขยายผลต่อเพื่อนร่วมงานและผู้ที่สนใจ โดยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้มีการจัดอบรมออนไลน์จากหน่วยงานต่างๆมากมาย เช่น การอบรมเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ การอบรมเกี่ยวกับคุณภาพการศึกษาของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือ สมศ การอบรมเกี่ยวกับหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ เช่น หลักสูตรเพศวิถีศึกษา วิชาวิทยาการคำนวณ การสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การเขียนแผน ไอ อี พี การใช้เทคโนโลยีความปลอดภัยในโรงเรียน เป็นต้น ซึ่งจากการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ส่งผลให้คณะครูโรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ได้รับรางวัล อาทิ คณะครูโรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ ทุกคนได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบสี่ คุณครูณัฐธิดารื่นอารมณ์ ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษ ที่มีคะแนนเฉลี่ยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าระดับประเทศเป็นอันดับหนึ่งของเขตพื้นที่ คุณครูโสวนีจงแดง ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ ที่มีคะแนนเฉลี่ยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าระดับประเทศเป็นอันดับที่ สิบหก ของเขตพื้นที่ คณะครูโรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ ได้รับเกียรติบัตรจากการส่งผลงานเข้าร่วมการคัดเลือก นวัตกรรม โครงงานสุขภาพด้านส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ระดับเขตสุขภาพที่ ห้า คณะครูโรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ ได้รับเกียรติบัตรจากการเข้าร่วมการประกวด โครงงานเสริมสร้างระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสอง คณะครูโรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ ได้รับรางวัลผลงานแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนการสอนสาระการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสอง สาม ด้านนักเรียน นักเรียนของโรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ ส่วนใหญ่มีผลการประเมินน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ ในส่วนที่ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม แก้ไขเกี่ยวกับน้ำหนักส่วนสูงของผู้เรียน โดยมีการจัดกิจกรรมเป็นการออกกำลังกายตอนเช้าของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดี มีกิจกรรมอิ่มท้องสมองแจ่มใส ซึ่งเป็นการจัดอาหารเช้าให้กับนักเรียนที่มีปัญหาภาวะทุพโภชนาการ เป็นต้น เมื่อนักเรียนได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกายแล้ว ก็ควรได้รับการพัฒนาทางด้านสติปัญญาควบคู่ไปด้วย โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ใช้สื่อการสอน แหล่งเรียนรู้ และวิธีการสอนที่เหมาะสม โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งสามารถประเมินได้จากความสุขของผู้เรียนขณะเรียนรู้ นอกจากนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้คือการปลูกฝังความมีระเบียบวินัย มีจิตอาสา มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม โดยยึดตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยม สิบสอง ประการ สี่ ด้านผู้บริหาร นางรัตนามณฑลเพชร ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเขื่อนเพชรชลประทานสงเคราะห์ ได้บริหารจัดการโดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการเขื่อนเพชรสกูล รูปแบบการมีส่วนร่วมโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน Tatara Six Model โดยเน้นการส่งเสริมสนับสนุนและอำนวยความสะดวก ให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาตนเองและจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มที่ และยังส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองตามความถนัดและความสนใจ เข้าร่วมกับชุมชนและองค์กรภายนอกเพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษา อีกทั้งยังมีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา Thank you for your attention.